เป็นอะไรไหมเทียน ฉันได้ข่าวแล้ว
เทียนไม่เป็นไรค่ะ เทียนรู้สึกเพลียๆ ขอตัวขึ้นไปพักก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิลูก เอ๋ทำกับข้าวไว้แล้วไม่อยู่ทานด้วยกันก่อนเหรอ
อย่าไว้ใจกมลทัศน์ เขาส่งคนมาไล่ยิงนายหัว ฉันเห็นกับตา
เอ้ยเทียนลูกนี่ อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนะ
ทำไมคุณถึงโหดเหี้ยมได้ขนาดนี้คะ คุณส่งคนไปฆ่าในหัวทำไม
เทียนนี่หนูกำลังเข้าใจพ่อผิดนะ พ่อไม่เคยสั่งใครไปฆ่าใคร อ๋อ ไอ้พาด มันทำเกินคำสั่ง ถ้าหนูไม่ชอบขี้หน้ามันนะเดี๋ยวพ่อจัดการให้
จัดการของคุณก็คือการฆ่าคนใช่ปะ
ไม่ใช่แบบนั้น พ่อไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ พ่อไม่เคยฆ่าใคร
ใจเย็นๆก่อนนะเทียน ที่พ่อเขาทำอ่ะเพราะว่าพ่อเขาโกรธ ที่ลูกหายไป
ค่ะ เทียนเข้าใจแล้วค่ะ งั้นต่อจากนี้เทียนจะไม่ไปไหน จะไม่หายไปอีก เทียนจะอยู่ที่นี่ อยู่จนถึงวันสุดท้ายของคุณ
เทียน
โอ้ย ว่าไงคุณทนายโทรมาทำไมดึกดื่น
ขอโทษที่รบกวนครับท่าน แต่ลูกชายของท่านก่อเรื่องใหญ่ โดนจับเพราะใช้รถบริษัทขนยา ตอนนี้อยู่ที่ด่านตำรวจ เอาไงดีครับ
ถ้างั้น ช่วยจัดการเรื่องนี้ผมหน่อยนะ ทำให้เงียบที่สุด แล้วก็พามาไปที่เซฟเฮาส์ ไม่ต้องพากลับมาที่นี่นะ
รับทราบครับท่าน